โอ้ ฝนคือเป็นตาตกแท้ เบิ่งฟ้าติล่ะ เพราะว่ามันตกอยู่ทางเขืองในพู้นเด้ มันสิท่วมเมืองอยู่ คือยังตัวเดียว ลูกเป็นหอบ โอ้ย ลูกหลายหนึ่ง แมวกินเบิดอะ แต่ขนาดอยู่ในซุ้มมันยังจกเอา จักเก่งบ่เก่งแมวก็ได้ อ้อมบ้านนี่สิมีอยู่ประมาณ แถวบ้านนี่ ละแวกนี่ก็สิมีอยู่ประมาณ 30 ตัวนี่ละแมว กินข้าวเช้ากับหยังล่ะก่อนไปเฮ็ดงาน ต้มไข่ไว้หั่นหน่วยหนึ่ง บ่เป็นตาแซ่บนะ บ่เป็นตามีเหื่อมีแฮงได้กินข้าวกับต้มไข่ โอ้ เอา มึงอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวกูขังไว้ ออกบ่ได้ดอกมึง มีบักม่วงน้อยตัวนี้ เห็นบักม่วงน้อยเนี่ย ส้มแล้ววันอาทิตย์ก่อนนี่ นี่หั่นสองหน่วย นี่ครับ ไปหากินข้าวเฮาบาด กินข้าวไปเฮ็ดงานก่อน สิ 7 โมงละ กินข้าวนั่งจักคราว จั่งขี่รถไป โอ้ย เต็มขึ้นมาเว้ยบักนี้ ใหญ่ขึ้นมาเต็มขึ้นเต็มขึ้น โอ้ย ซังแข้งมันเด้ รักษาบ่ทัน เอิกเต็มขึ้นเต็มขึ้นเลย ฝนตกเนี่ยแม่ ออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดจักชั่วโมง ฝนตกเนี่ยแม่ ว่า โอ้ ฝนตกก็บ่แล้วแหละ ใส่หั้นไล่เชื่อมมันแล้ว ไปกินข้าวก่อนครับ กินข้าวแล้วไปเฮ็ดงานก่อน หาเงินซื้อข้าวให้ไก่คือเก่านั่นล่ะ